ทีนี้ตัวนี้ตัวถัดไปตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบเลซ่าครีมนะคะ ก็โอ้โห อันนี้เนี่ยแบบไฮโซมากเลย เพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยเป็นแบบสุญญากาศนะคะ เราก็สามารถกดเอาครีมเนื้อครีมตรงนี้เนี่ยขึ้นมาแบบอย่างนี้ แล้วเราก็ป้ายปึ๊บอย่างนี้มา แล้วก็เอามา เพื่อใช้นะคะ ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมือเราอ่ะเราไม่ต้องใช้มือเราเนี่ยควักลงไปนะคะ ควานลงไปข้างใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อครีมเนี่ยเขาก็จะสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ วิธีการใช้เหมือนกันกับเซรั่มนะคะ เมื่อกี้เราทาเซรั่มไปแล้ว เราก็ปล่อยให้เซรั่มเนี่ยเข้าผิวหน้าเราเนี่ยให้เขาซึมไปให้หมดนะคะ ก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาครีมตรงนี้เนี่ย มา warm นะคะ แล้วเราก็ทำทาไปในลักษณะเดียวกันกับที่เราใช้เซรั่มนะคะ เหมือนกันเลย มันเป็นการนวดนะคะ แล้วก็เบาๆมือนะ ไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าแรงเนี่ยจะทำให้ ผิวหน้าเราเนี่ยมันจะยิ่งแบบเหี่ยวย่นลงไปนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วนี่ลักษณะเดียวกันนะคะ เนื้อครีมตรงนี้ก็มี เทคโนโลยีของ เอ ดี ที ที่เขาเนี่ยนำส่งสารลงไปเนี่ยซึมลงไปเนี่ยใต้ผิวเนี่ยได้แบบเต็มที่เลยแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุ้มค่ามากกับเงินที่เราเนี่ยใช้นะคะในลงในการลงทุนกับใบหน้าเรานี่ประมาณนี้นะคะ โอ้แบบดีมากเลยนะคะถุงใช้ตรงนี้เนี่ยมาได้อ่าหนึ่งชุดแล้วนะคะ ใช้แบบต่อเนื่องเลยเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนี้นะคะ แบบแบบหลงรักแล้วก็รู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้นะคะ